สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล1นะครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับเจอกับครูเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้เรียนไปเนี่ยอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยมีแค่5ตัวนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนอักษรภาษาอังกฤษเรียนเพิ่มไปอีกนะครับ ตัวที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับที่เราเรียนไปก็คือตัวว่า A B C D E แค่5ตัวนะครับที่เราเรียนไป A B C D E แค่5ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอักษรภาษาอังกฤษต่อไปกันเลยนะครับอีก5ตัวนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรนะครับเด็กๆจำให้ดีนะครับผมตัวที่1ครับ ตัว F F ฝั่งนี้จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้คือเป็นตัวพิมพ์เล็กตัว F F ตัวต่อไปครับตัว G G ครับ ฝั่งขวามือตัวพิมพ์ใหญ่ฝั่งซ้ายมือตัวพิมพ์เล็กครับตัว G ตัวต่อไปครับตัว H H ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับตัวต่อไปครับ I ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับเด็กๆตัวต่อไปครับตัว J ตัว J ครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่มีรูปภาพหรือว่าลวดลายต่างๆใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะมีภาพสวยๆมาให้เราดูกันนะครับตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ครับผม ว้าวมี2ตัวนะครับตัว E กับตัว F ตัว E กับตัว F นะครับ E กับ F สวยไหมครับเด็กๆครับ E กับ F ตัวต่อไปครับ ตัว G กับตัว H ตัว G กับตัว H ตัวต่อไปนะครับ ตัว I กับตัว J ตัว I กับตัว J โอเคนะครับอักษรภาษาอังกฤษเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆลองฝึกพูดดูนะครับเดี๋ยวครูจะพูดแล้วก็เด็กๆลองพูดดูนะครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวไปพูดต่อไปกันเลยครับ ตัว F ตัว G ตัว H ตัว I ตัว J นะครับ โอเค เด็กๆเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ Very good. Let's start continue vocabulary ต่อไปเนี่ยเราจะไปเรียนคำศัพท์กันนะครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อักษรภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าคำศัพท์ที่ครูเอามาเนี่ยมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนะครับ อักษรตัว F ครับ ติ้ง เด็กๆรู้จักกันใช่ไหมครับคำนี้ครับคือคำว่าแฟนครับ fan fan โอ้ fan เด็กร้อนใช่ไหมครับ เด็กๆก็คือใช้แฟนพัดนะครับ คำว่าแฟนครับคำต่อไปครับ คำว่า girl girl ก็คืออะไรครับเด็กๆครับ เด็กผู้หญิงครับ girl girl เด็กผู้หญิงนะครับ คำต่อไปครับ egg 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 คำนี้ครับคำว่า hen ครับ hen ก็คือ แม่ไก่ครับ hen เด็กๆน่าจะรู้จักกันใช่ไหมครับ คำต่อไปครับครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยกินแน่นอนเลยครับ มันจะเย็นมากเลยครับเด็กๆ ice ice ก็คือ น้ำแข็งนะครับ ice ต่อไปครับคำสุดท้ายแล้วนะครับคำว่า จานะครับจาคำว่าจาเนี่ยก็คือขวดโหลนะครับ ขวดโหล โอเคไหมครับคำศัพท์วันนี้ที่คุณครูเอามาให้เราเนี่ยคำศัพท์วันนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยครูทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพวกคำว่า F ก่อนครับ A B C D E อันนั้นเราเรียนไปแล้ว ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะเรียนตัว F G H I J นะครับเด็กๆครับ เด็กๆเก่งมากเลยครับ วันนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ครูเนี่ยจะมีการบ้านให้เราทำกันนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไปอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับ โดยพูดคำว่า hello teacher hello teacher เฉพาะประโยคนี้ประโยคเดียวครับคำว่า hello teacher สำหรับวันนี้เนี่ยครูจะไม่มีการบ้านที่ให้เราทำใน หนังสือนะครับ ไม่มีนะครับ แค่เด็กๆเนี่ย อัดคลิปมาส่งครูด้วยคำว่า hello teacher โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล1นะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย